นี่พระอาจารย์
อืม
นี่เจ้าค่ะนี่คือยากาแฟ คอลลาเจน
อ๋อ อืม
เนี่ยคอลลาเจนพระอาจารย์ต้อง
ถ้าต้อง
เวลาชงกาแฟใส่คอลลาเจนช้อนหนึ่ง
ชง อ๋อ
แล้วก็เวลาชงยาแบบนี้ค่ะ เจ้าค่ะ ใส่คอลลาเจนช้อนหนึ่ง
อ๋อ
จะได้ไม่ปวดท้องนะ
อ๋อ
หาสาเหตุแล้วเจ้าค่ะ
เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะฉันแล้วครั้งเดียวก็เข็ดไปนาน
ใช่เจ้าค่ะนี่ไม่เป็นแล้วเจ้าค่ะเพราะว่ามีตัวที่
เหรอ และขวดนี่อะไรวิตามินซี
วิตามินซีนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถวายพระอาจารย์เลย
อ๋อ สาธุ
อนุโมทนาสาธุ
<laughs> ได้ อ่า สาธุสาธุ
เราจะเอาน้ำลงไปถวายที่นี่
อ่า จะจอดตรงไหน
จอดนี้เราจะ
ข้างบนเหรอ
คะ
ข้างบนเลื่อนอะไร
อะไรคะ
รถอะ
ไม่เจ้าค่ะจอดนี่แหละเจ้าค่ะ
จอดนี่เลย
ใช่เจ้าค่ะ
อ๋อ
นำรถไปถวายข้างบนเลย
อ๋อ อ่า อ้าว โยมลัน
นี่ครับ มาถวาย
แก่แล้วนะ สุกแล้ว
มะม่วงหมอบอกมะม่วงแก้วขมิ้นครับ มะม่วงแก้วขมิ้นที่ต้น
ปุ้ง
น้ำให้คุณนุชไป3
ได้
แล้วก็เอาให้ญาติธรรม2แพ็ค
พูดถึงน้ำดื่มนะ
เอามานี่
เนี่ยตรงเนี้ยมี
กองเลย
น้ำกรอง
อ๋อ
อันนั้นหา มันมีเครื่องกรองอยู่
ส่วนใหญ่ก็ใช้
เขาลองพิสูจน์ดูแล้วดีฝ่าน้ำที่เขาขายนี่
น้ำกรอง
พอดีท่านปฏิบัติธรรมนานด้วยคุณนุชมานานแล้ว
ไม่อยากได้บุญ
ใช่ก็ เดี๋ยวพอหมดแล้วก็เอาไปใส่ นะ
อ๋อ52
อืม
52แพ็คละ4แพ็ค
อาจารย์นี่มาพอดี
เนี่ย
เกณฑ์ให้ก็ได้
<laughs>
ของเยอะมากเลยอาจารย์
นี่ที่สวน
สวนครับ
<laughs> ที่สวน โอ้ นี่ก็สวนเหมือนกันสวนมาเองมั้งเนี่ย
เองเลยครับ
<laughs> สวนมาเอง
โมทนา
<laughs> นะ โอ้ สวนมาเอง
มีใบไม่ดี
เดี๋ยวโยมส้มเป็นยังไงยังนอนหลับสบายดีไหม
แทบไม่ตื่นเลยพระอาจารย์
<laughs> ต่างกับเมื่อก่อนมานอนไม่หลับไง
ต่างเจ้าค่ะต่างเจ้าค่ะ
อ๋อ
มันจะมาเป็นพักๆนะเจ้าค่ะช่วงที่อยู่บ้านพักหนึ่งก็หลับไม่หลับนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แต่อ๋อไม่หลับก็ดูสภาวะไม่หลับไป เหมือนพระอาจารย์บอกไม่ต้องใส่ใจ
เออ เออ
หลับอยู่เจ้าค่ะ
<laughs>
แต่
ปิดไฟตั้งแต่หัวค่ำแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะแต่ว่าถ้าเราไปใส่ใจเขาอ่ะเขาจะไม่หลับทั้งคืนเลย
เอ๊ะ เออ
เราก็บอกว่าเขามาแล้วเขามาเยี่ยมบางทีก็
นั่นแหละ เออ นั่นแหละมาแล้วไม่รับแขกอย่างนั้นแหละ
แต่เยี่ยมนานไปหน่อยเจ้าค่ะพระอาจารย์
<laughs>
<laughs> บางทีก็เยี่ยมนานไปเลยอย่างเงี้ยนะเจ้า
เออ คราวก่อนท่านเออุปมาเหมือนกับเสียงรถใช่ไหมรถวิ่งมาวิ่งไปก็ไม่ต้องสนใจมันแบบนั้นนะ
ใช่เจ้าค่ะ ก็เรารู้ว่าเขามาแต่เราก็
เออ
บางทีก็เราเผลอบริกรรมไว้เหมือนกัน
อ๋อนั่นแหละไม่ต้องทำแล้วให้รู้เท่านั้นแหละ
ก็เผลออยู่บริกรรมไปพักหนึ่งให้เขาก่อนให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธเขาเหมือนพระอาจารย์ว่า
เออ เออ ให้รู้ว่าเราไม่ได้รับแขกแต่ว่าก็ไม่ได้ไล่แขก
เจ้าค่ะ
นะแต่รับรู้ว่าเขามา
เจ้าค่ะแต่บางทีก็มาเยอะไปหน่อย
นะ อ๋อ
เยอะอย่าง
ธรรมดาไม่เคยชิน
<laughs> เออเขาเคยมาไง
ใช่ไหมเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้ก็โยมก็นอนอยู่มันก็มาอีกอยู่มาพักหนึ่ง
เออ อ๋อก็ให้รู้ว่าเขามา
แต่ทีนี้เรารู้ว่าเขามา
มาแล้วก็ไม่รับแขก
แต่เขาก็อยู่กับเราสักพักหนึ่งอยู่เจ้าค่ะ
เออ เออนะให้รู้ว่าเขามาเพราะเราเคยทำเขาไว้เขาก็ต้องมา
เพราะเราไม่
รู้เขามารู้ว่าเขาไป
เราไปหงุดหงิดใส่เขาไม่ได้
เออก็นั่นสิยิ่งหงุดหงิดเหมือนเราไปเพิ่มเชื้อให้เขาอะ
หงุดหงิดใส่เขาเขายิ่งอยู่ ใช่เขายิ่งอยู่เคยลองแล้ว
เหมือนเรานั่งข้างกองไฟแล้วเราก็ใส่เชื้อไฟแล้วเราก็บ่นว่ามันร้อนร้อนร้อน
สาธุ
แต่แล้วเราก็ยังใส่เชื้อไฟอยู่อะแล้วทำไงไฟมันก็ลุกอยู่ตลอด มันก็
สาธุได้ตรงใจมาก
เคยพักหนึ่ง
เออ
อ่ะโยม
เออ
หงุดหงิดใส่เขา
นั่นแหละหงุดหงิดคือเราไปใส่เชื้อไฟให้เขา
ใช่อยู่นานเลยทีเนี้ย
เออ
อยู่พักใจเลยเจ้าค่ะเลยเลยทำใจว่า
เออ
ได้ยิน
แล้ว
เหมือนพระอาจารย์บอกว่าเหมือนรถผ่านรถผ่านแต่เราอย่า
อ่านั่นแหละมันวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปรับรู้เฉยๆ
ตอนโยมส้มอยู่ข้างนอกอะได้เห็นแบบนี้ไหม
เออ
เห็นอยู่ค่ะ
อ๋อเห็น
ก็ยังมีมาอยู่เจ้าค่ะ
อ่า ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับเขา
แต่พอเราตั้งสติได้แล้วก็อ๋อก็เป็นเพื่อนกันเนาะก็
แต่ต้องยอมรับ เออ เออใช่ก็เราเพื่อนกัน
เลยอยู่ เป็นเพื่อนกัน
ใช่เราข้างนอกไม่ได้
เออให้อยู่แบบเพื่อนน่ะนะ แต่ว่าเราไม่รับแขกเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ไล่แขกเพื่อนมาแล้ว
ใช่ เคยหงุดหงิดใส่เขาเคยไล่นั่นแหละเจ้าค่ะที่
ยิ่งไล่ยิ่งเขายิ่งไม่ไป
โอ้ยเกาะแน่นเลย
เออนั่นแหละ
เกาะแน่น
ถ้าหงุดหงิดนี่แสดงว่ากิเลสโทสะเข้ามาใช่ไหม
<laughs> ก็โทสะมาไม่ชอบเขาไง
โทสะ
แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าไล่แห่เขารู้เขาเข้ามา
ที่เราทำไว้นะเจ้าค่ะเราทำไว้นานหน่อย
ได้ทำไว้แล้วเขาก็ไป
ในจุดหมายสูงสุดก็คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายต้อง
แขกมา
ใช่
ฝึกตัวนั้น
หมายถึงว่าแขกมาเราไม่รับแขกแล้วเราก็ไม่ไล่แขกเหมือนรถน่ะที่วิ่งมาแล้วก็วิ่งไป
มาไม่ให้
ไปสนาม
รับรู้เฉย
ทำให้เรานอนหลับแต่ให้เราบริกรรมตลอด
ๆรับรู้เขาเฉยๆนะ
พุทโธผูกตลอดไงตอนนั้นช่วงนั้นนะเจ้าค่ะ
รับรู้ว่าเขามารับรู้ว่าเขาไป
แล้วทีนี้พอเขามาอย่างเงี้ยเราก็เลย
นะ
ต้อนรับเขาอยู่แต่เราไม่ปฏิเสธ
เนี่ยถ้าเรารับแขกเขาอยู่เรายังหาวิธีไล่เขาอยู่เขาก็ไม่ไป
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะเขาเคยมาเคยไปอยู่
แต่ว่าที่โยมส้มรู้ได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าโยมส้มมีสตินะ
ใช่เจ้า อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
ถ้าคนไม่มีสติจะไม่รู้หรอกถ้าคนไม่มีสติจะไม่รู้หรอกจะมา
นี่คือสติเลยเจ้าค่ะ
อ่า
จะไปก็ไม่รู้
อ่า
ชินอย่างเดียวเคยชินแต่เนี่ยที่พูดได้ขนาดนี้แสดงว่ามีสติรู้ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจนี่บอกได้ขนาดเนี้ยโอเค
อ๋อ
อ่า
แล้วแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์สอนไปอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
อ่า
โยมเอาไปทำ
ใช่เจ้าค่ะเอาไปทำ
ไม่งั้นไม่เห็น ไม่งั้นไม่เห็นตรงนี้หรอก
เพราะว่าลองดูไม่ปฏิเสธเขาโอ้โหนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
ใช่ อาจารย์ไม่ได้
ใช่เจ้าค่ะแล้วทีนี้พอไม่ปฏิเสธเขานั้นเจ้าค่ะ โยมจะนอนไม่หลับแล้วก็อยู่กับเขาอย่างนั้นแหละอยู่กังวลกระวายลุกเดินลุกนั่งลุกอะไรลองไม่ปฏิเสธดู
ใช่
ว่าแต่ไม่ได้นอนนะเจ้าค่ะประมาณตีหนึ่งตีสองก็ยังนั่งอยู่
อ่า
โอเค
เอาไปไปมามาก็เลยอ๋อลองดูลองวางใจที่ว่ารถผ่านน่ะที่ว่าเสียงนกเสียงอะไรเสียงอะไรมาน่ะเราไม่กระทบเราก็เลยเอาตัวนี้มาดูใหม่มาคลายตรงนี้นะเจ้าค่ะอู้แต่หลายครั้งเดี๋ยวเจ้าค่ะ
อ่า อ่า ใช่ ก็เรียนรู้กับเขาเพราะเราเคยฝึกเขาไว้
บ่อยมาก อ๋อเจ้าค่ะ
เขาก็ต้องมา
โยมกับอาตมาคล้ายกันนั่นแหละอาตมาก็มีปัญหาในส่วนเข้าถ้ำเหมือนกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเหมือนกัน
<laughs> เออ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังทำอย่างที่อาจารย์สอนตลอดว่ารู้มันเดี๋ยวมันก็ไป
อ๋อ เออรู้
พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราตั้งสติได้แล้วมันก็จะมารู้กายรู้อะไรแล้วพวกนี้แล้ว
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าโยมไม่ได้มาฟังไม่ได้มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยบางทีอ่ะโยมรู้นะแต่ไม่รู้จะแก้มันยังไง
ก็คงจะเอาที่ว่า2 ชั่วโมงคืนหนึ่งนอน3 ชั่วโมงอะไรประมาณเอาตรงนั้น
ค่อย
อืม
ค่อยคลายมันไปโยมมันจะเหมือนน็อตมันจะค่อยๆผูก
มาใช่แต่ ถ้าไม่เจอพระอาจารย์นะคืนหนึ่งก็ประมาณนั้นแหละ จะได้ไม่ค่อยได้หลับหรอกเจ้าค่ะเขาจะมาอยู่ตลอดเขาจะมาบริกรรมอยู่ตลอด
ได้
เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะถ้ามันดีอ่ะมันคงพัฒนาไปยิ่งกว่านี้แล้วแต่ว่านี่มันไม่ถูกตามสติปัฏฐานไง
อ่า อ่า
มันก็มาของมันมามาไปไปแต่เขาไม่ได้ไปไหนหรอกเจ้าค่ะมาบ่อยเจ้าค่ะ
ใช่
ดี
ครับ
อ่า
ดีดีนี่อย่างน้อยดีนะเนี่ยรู้ตรงเนี้ยใช้ได้ใช่ไหม
แล้วที่ เขา อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
มันจะต่างกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เราตั้งใจจะทำกับเขาแต่ตอนเนี้ยเขามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจทำกับเขา
ไม่เขา ใช่เจ้าค่ะแต่ก่อนนะเจ้าค่ะจะนั่งจะลุกจะเดินจะอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจทำ
นั่นแหละ นั่นแหละเราตั้งใจทำแต่ตอนเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจทำ
แต่ เจ้าค่ะ
แล้วเขาก็มาแล้วก็รู้เท่านั้นเอง
ก็มารู้ว่ามาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแต่มาตอนภาคหลังที่ไปอยู่บ้านเนี่ยจะมาบ่อยเจ้าค่ะจะกดเราบ่อย
แค่นั้นแหละ อ่า อ่า
จะกดเราบ่อยพยายามให้เราอยู่ในลักษณะเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ใช่มันเป็นความเคยชิน
ใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เคยเป็นเหรอเจ้าค่ะ
ใช่
อ่า
รู้
เขาจะเอาให้เราเป็นเหมือนเดิม
เพราะเราจะไปทำอะไรกับเขาไม่ได้หรอกนะปล่อยให้เขาเป็นอิสระ อิสระไม่มีในที่คุมขัง เราไปขังเขาไว้อะควบคุมบังคับเขาไว้
แต่ยิ่งขังยิ่งแน่นนะยิ่งอึดอัด
เขาก็จะดิ้นรนกระสับกระส่ายกระวนกระวายเดือดร้อน
ใช่เจ้าค่ะ
ปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะ
ยิ่งขังยิ่งแน่นยิ่งอึดอัดยิ่ง
โยมต้องปล่อยแล้วไม่ใส่ใจเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ
ก็แบบว่ามามาไปไปนะเจ้าค่ะไม่รับแต่
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
ก็ไม่ปฏิเสธ
นั่นแหละไม่รับแขกแล้วก็ไม่ไล่แขก
ใช่
ไม่ไล่แขกเจ้าค่ะแล้วก็ไม่ปฏิเสธที่เขามา
แล้วก็ไม่ผลักไสไล่ส่งเขาแค่นั้นแหละ
เจ้าค่ะ แต่
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปก็เอง
เขาไปเขาก็ไปพักใหญ่แล้วเขาก็มาพักใหญ่เหมือนกัน
ก็
เป็นปกติเป็นปกติ
<laughs> ใช่ไหมพระอาจารย์ก็เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เราปัญหาคล้ายๆกัน
อืม
ปัญหาคล้ายๆกันเพราะว่าเราฝึกทางนี้มาโยม
แต่จะมาก็มาพัก
พอฝึกทางนี้มามัน คือถ้ามันถูกต้องอ่ะเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอาตมาเนี่ยคง ไปไกลแล้วล่ะในทางสมาธินะ
ใช่
อืม
แต่เนี่ยมันไม่ใช่ไงพอมันไม่ใช่ปุ๊บมันก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่
มันก็เลย อาตมาในช่วงแรกๆแม้แต่ตอนเนี้ยบางครั้งก็ยังมีเผลอเลยเผลอเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่ายังดีอย่างตรงที่มีสติ รู้ตื่นรู้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะเราเข้าถ้ำมาแล้วนะเรารู้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันตัดมันหายแล้ว เรารู้แล้ว แล้วเราก็ทันทีที่รู้เนี่ยมันจะออกมาจากถ้ำเลยแล้วมันก็จะมาอยู่กับ อาการที่แล้วแต่ว่ามันจะส่งเช่นทางตาบ้างทางหูบ้างอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเราในขณะที่เราเพลินอยู่ในนั้นน่ะบางทีเนี่ยถ้าเรารู้ช้าเนี่ยมันก็จะเพลินนานพอเพลินนานปุ๊บเนี่ยมันจะมีกำลังไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกำลัง
ใช่ใช่กำลัง
แล้วมันจะเริ่มมาบ่อยขึ้นทีขึ้นแรงขึ้นสุดท้ายถ้าเราไม่มีสติอย่างที่อาจารย์สอนนะเลยเพราะว่าเราชินกับเรื่องพวกนี้ไง
ใช่
เพราะเราฝึกมาเอง
ใช่
เขาเรียกว่าทำเองช่วยไม่ได้
<laughs>
คุณต้องแก้เอง
ผูกเองต้องแก้เอง
ต้องแก้เองโยมตรงเนี้ยซึ่ง
คงเป็นแบบนี้แหละมั้งเจ้าค่ะ
ใช่ซึ่งอาตมาฟังโยมพูดเนี่ยอาตมาเข้าใจโยมนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าตัวอาตมาเองเนี่ย ก็เป็นเหมือนโยมเข้าใจโยม แต่ว่าที่อาตมาเนี่ย ชอบโยมอยู่อย่างหนึ่งตรงที่โยมเนี่ยมีสติสามารถรู้ได้ว่าอันนี้เข้ามานะอะไรเนี่ยไม่อย่างนั้นนะโยมเนี่ยจะคุยกับอาจารย์ไม่ได้เลย เหมือนตอนที่โยมมาใหม่ๆอ่ะโยมคุยไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันกับโยมอ่ะแต่ตอนนี้โยมเริ่มรู้แล้ว เริ่มไอ้นี่แล้วถือว่าเป็นการพัฒนานะพัฒนาในทางที่ดีด้วย
อืม
อาตมาฟังแล้วแบบ
อืม
มันต้องอย่างนี้ แต่ไอ้เรื่องคลายไม่คลายมันต้องใช้เวลา ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเราปัญหาคล้ายๆกันใจเย็น
อาศัยเวลาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ๆใช้ความเพียรด้วย
ต้องอาศัยความเข้าใจด้วย
ครับอาจารย์
อาศัยเวลา10 ปี20 ปีถ้าไม่เข้าใจก็เหมือนเดิมแหละ
ก็จบครับ
อยู่ที่ความเข้าใจพอเข้าใจพอเขาก็จะเรียนรู้ได้เลย
ครับ
เข้าใจแล้วก็จะเรียนรู้กับเขาเขาเป็นอย่างนี้แหละ นะ
มีพักหนึ่งเจ้าค่ะก็ไปกังวลกับเขามากไป
เราก็รู้แค่นั้นนะ
จนจะกลายเป็นคนป่วยเลยป่วยในทางจิตเลยก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นขนาดนี้เลยเหรอมาขนาดนี้เลยพักที่ว่าไปกับพระอาจารย์เนี่ยเจ้าค่ะ
นั่นนะ
ก็เลยบอกว่า
ลองเรียนรู้กับเขาอย่าไปไล่เขา
เจ้าค่ะ
แล้วต้องยอมรับ แล้วก็ยอมแพ้ แล้วทุกอย่างจะดีเอง
ยอมรับยอมแพ้
ถ้าไม่ยอมรับไม่ยอมแพ้จะเอาชนะ
อ๋อสามคำนี้
<laughs>
มีความเพียรสาม
ยอมรับว่าเราเคยทำเอาไว้เราฝึกเขาไว้เขาต้องมาอย่างนี้แหละ
ใจยอมรับ
นะ และอย่าไปปฏิเสธเขา นะ
อ๋อต้องยอมแพ้เขาก่อน
ต้องยอมแพ้กับเขาคืออย่าไปเอาชนะเขา
จากที่เขาทำ โอ้คงจะใช่
อย่าไม่ชอบเขาอย่าปฏิเสธเขา
เพราะว่าโยมก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่โยมก็รับ
และเพราะเราไม่มีอำนาจอะไร
ใช่ใช่
ไอ้ที่เราพยายามทำอย่างนั้นน่ะเรามีอำนาจอยู่นะเ
โยมก็เอาตัวโยมเอาจิตโยมมา
ราจะไปควบคุมบังคับเขา
ขนาดเราอ่ะ เราหิวเรายังรู้ว่าหิวเรา ขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สั่งเราเราไม่เป็นตัวสั่งตอนที่พระอาจารย์บอกว่าให้ไปอยู่ละครใบ้นะเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
ก็เลยเอาตรงนั้นไปกำหนดดูว่าละครใบ้มันเป็นยังไงอ๋อ
มันไม่มีการพากย์ไม่มีการกำกับการแสดง
ใช่ซึ่งไม่ใช่ของเราเนาะพระอาจารย์เนาะ
เพราะเราไม่มีอำนาจอะไรที่ไปทำแบบนั้นได้เพราะเราแบบมีตัวอัตตาควบคุมบังคับได้เรามีอำนาจ เราเป็นนางเอกนะเราเป็นพระเอก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่เราเหนียวตัวใช่ไหมเจ้าค่ะเขาจะส่งให้เรารู้เลยว่าเราต้องไปชำระร่างกาย
อาตมาเนี่ย
นั่นแหละให้เรียนรู้อย่างนั้นแหละนะฮะ
ไปกับละครใบ้
อาตมามีคาถาอยู่3อย่างนะที่อาจารย์สอนอาตมาจะเอาไว้เตือนสติตัวเองเสมอนะ อาจารย์ชอบจะพูดเสมอว่ามีความเพียร มีสติ
มีสติ
มีสัมปชัญญะ
มีสมา
ใช่
ธิความเพียรความเพียรโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรแต่เหมือนกับ
ไม่ความเพียรก็คือ
มันยัง
เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่
อ๋อ
จริงๆก็คือเพียรตั้งสตินั่นแหละ
อ๋ออันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อตั้งสติความเพียรตั้ง
เพียรมีสติตรงนั้นแหละเวลาที่มีสติความเพียรก็มีด้วย
ใช่ มันเกิดขึ้นแล้วทันทีที่โยมรู้เนี่ยอย่างตอนเนี้ยโยมรู้ไหมว่าโยมทันทีที่โยมรู้ว่าโยมกำลังยืนอยู่นะมันเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นปุ๊บนั่นแหละความเพียรน่ะ
ใช่
ความเพียรนี่คือสติ
เกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าโยมไม่รู้อ่ะโยมยืนแล้วโยมก็ไม่รู้แล้วโยมก็ไปพุทโธนั่นน่ะอันนั้นไม่ใช่แล้ว มัน ให้มันรู้สึกตัวแบบเนี้ยบ่อยๆเช่นเอาเดินก็รู้สึกมันเป็นความรู้สึกนะรู้สึกตัวว่าเรากำลังเดินอยู่
อืม
อันนั้นน่ะความเพียรเนี่ยเกิดขึ้นแล้วโยมก็พยายาม
อืม
ความเพียรตรงเนี้ยถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยความเพียรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้
อืม
แต่ถ้าเราไม่มี โยมจะลงร่องเหมือนอาตมาเนี่ยเวลามันตรงนี้มันหย่อน มันจะลงร่องเลยร่องเดิม ร่องเดิมที่เราเคยฝึกไว้อะ แล้วเราคิดว่ามันดีโยมมันเป็นสุข แต่จริงๆไม่ใช่ มันไม่ใช่โยมถ้ามันดีจริงอ่ะโอ้ยป่านนี้อาตมาเหาะได้แล้ว ถ้าอาตมาไม่มาเจออาจารย์เนี่ยอาตมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนโยมอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ
นะ
มันใช่ไง แต่ตอนนี้เรากำลังฝึกสติปัฏฐานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ต้องรู้ตรงนี้แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะพระองค์อ่ะ
อย่าให้เลย <laughs> ต้องใช้ตัฟพีแล้วมั้ง
ครับแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ลุกเดินนั่งนอน
พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สำเร็จด้วยการนั่งสมาธิอย่างเดียวนะโยมพระองค์ใช้สติปัฏฐานนะ
สติปัฏฐาน
ใช่ ในการตรัสรู้ของพระองค์อ่ะถ้าพระองค์ไม่รู้สติปัฏฐานพระองค์ตรัสรู้ไม่ได้นะ และการมีสมาธิอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้มันทำลายสังโยชน์ไม่ได้อ่ะ แต่มันทำให้โยมมีอัตตาได้ อัตตาอะไรรู้ไหม พอเรานั่งไปเราจะคิดว่าเราเนี่ยเก่งกว่าคนอื่น
ใช่
คนอื่นไม่ได้เรื่องเลย
ใช่
นั่นแหละมันเพิ่มตัวเนี้ย
ต้องเพิ่มตัวนี้ค่ะ
ใช่และถ้าเกิดว่า
แล้วมองคนอื่นเหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รู้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วเราก็จะไปตำหนิเขาว่าทำไมเขาไม่ทำเหมือนเราไม่อะไรพวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันดันไปเพิ่มตรงนี้ไง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งอาตมาเป็นอยู่
เพิ่มอีกนิดหนึ่งของเรานี่แหละสุดยอดแต่มันเอายอดลง <laughs>
อาจารย์ชอบพูดบ่อยคำนี้
คิดว่าเราดีไงเราสุดยอด
ผมจำได้
แต่กลับยอดลงใช่ไหม
แต่เอายอดลง ต้นไม้อะถ้าเอายอดลงเป็นไง
ก็ตายเลย
เนี่ยนะมันสุดยอดอย่างนั้นแหละ นะแต่มันเอายอดลง ทีนี้ต้องให้มันยอดขึ้น นะ
แต่ฝึกมาตรงนั้นก็ไม่ผิดหรอกเจ้าค่ะเพราะว่ามันเป็นระดับหนึ่ง
ก็เรียนรู้กับเขาว่ามัน
ถ้าเราไม่ได้ฝึกตามตรงนั้นไม่ได้ฝึกตรงนั้นเราก็อาจจะเข้าธรรมะไม่ถึงก็ได้เพราะว่าอาจจะไปเป็นอะไรก็
แต่ว่าเรามาเรียนรู้ที่ไม่ต้องมีคำบริกรรมแบบนั้น
เจ้าค่ะ
เนี่ยรู้แบบธรรมชาติเสียงนกร้องเสียง รถวิ่งเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยรู้เท่านี้เองเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าถ้าเสียงนกอะไรรถอะไรอะไรเงี้ยไม่ต้องบอก
ไม่ต้องสนใจยี่ห้อ
ไม่ต้องสนใจยี่ห้อนั่นแหละอย่างนั้นนะ
อาจารย์บอกแล้ว
รู้ว่าเสียงเขามาแล้วเสียงเขาเข้าไป
ไม่ต้องสนใจว่านกเสียงนกก็คือนก
นั่นแหละก็แค่นั้นไม่ต้องบอกว่านกอะไร
แค่นั้นไม่ไป ปรุงแต่งเหมือนเดิม
เนี่ยเหมือนดูหนังใบ้นั่นแหละ ไม่ต้องไปกำกับการแสดงไม่ต้องไปบอกยี่ห้อเขา
ก็ได้ทำตรงนี้แหละพระอาจารย์ว่า
อาตมาคุยกับโยมเหมือนคุยกับตัวเองเลยอะ
ให้อยู่นะกับหลัง
คุยกับโยมเนี่ยเหมือนคุยกับตัวเอง
นั่นแหละเจ้าค่ะ
ทำไมถึงคุยตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันอาจารย์เหมือนตอนผมมาใหม่ๆแบบนี้เลยแล้วผมนึกถึงคำพูดที่อาจารย์พูด อยู่บ่อยๆได้เลยเพราะว่า แต่โยมส้มเนี่ยเขามีการพัฒนาไงอาจารย์ การพัฒนาของเขาเนี่ยเขามีสติเขาเริ่มรู้แล้วเริ่มอันนี้แล้วถึงแม้อาตมาเข้าใจนะบางทีโยมมีความรู้สึกว่าโยมไม่พอใจอ่ะมันเป็นส่วนของโทสะ มันเป็นเรื่องปกติที่เราอ่ะเคยทำแต่พอเราไปปฏิเสธมันปุ๊บเนี่ย อารมณ์ที่มัน กระเด้งกลับมาเนี่ยมันจะรุนแรง
แม่